เคาน์เตอร์เตาอั้งโล่จีนโบราณ
ใครเคยใช้เตาแบบนี้กันบ้างคะ
รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ ไซส์พิเศษ เตาแก๊สหนึ่งหัว เตาถ่านหนึ่งหัวสีเทาค่ะ
และเราชอบเตาถ่านของร้านนี้มาก
เพราะใช้งานได้ทั้งไม้ฟืนเล็กๆส่วนหัวแก๊สเป็นรุ่น
และใช้ก้อนถ่านได้เหมือนกันค่ะ
KB5 ไฟแรงสวยทน หัวแก๊สร้านนี้สามารถเจาะออกด้านข้างหรือด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ค่ะรุ่นนี้วางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กถึงหม้อเบอร์
และ
60 ค่ะ
ด้านบนผนังก็ยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุงได้ 10-20 ขวด
รุ่นไซส์ใหญ่ช่องขาด้านล่างจะมีพื้นที่เยอะมากๆเลยค่ะ
สามารถเก็บใส่สิ่งของได้
สำหรับใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาที่สวยแข็งแรงอายุการใช้งานก็นานแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ
แนะ
ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีนี้จำหน่ายเคาน์เตอร์เตาที่มีให้เลือกมากกว่า
ร้าน
60 แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนมี
มีทั้ง และ
4 ไซส์ค่ะ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานด้วยนะคะ
มี
มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุมสำหรับใครที่อยู่ไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนร้านนี้มีบริการจัดส่งทั่วไทยส่งให้ถึงหน้าบ้านขนส่งคิดตามระยะทางสินค้าดีและบริการดีแบบนี้ห้ามพลาดกันนะคะ
สำ พอ จะ ค่า สิน